Jorobux Shop บริการฟาร์มเกมและเติมเกมใน map Roblox มีบริการให้เลือกฟาร์มหลากหลาย map มากมาย ไม่ว่าจะเป็น map Anime Adventure Bee Swarm Simulator และ map อื่นๆอีกเพียบ สำหรับใครที่สนใจจะใช้บริการ อย่าลืมใส่โค้ด Beauty จะได้รับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์สูงสุด หนึ่งร้อย บาทเลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Anime Vanguards เช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวตัวละคร Esdeath นั่นเอง ตัวละครจากการไต่ชั้น World Line ห้าสิบ นะครับ นี่ตัวนี้เลยครับ เป็นตัวละครที่น่ารักมาก เป็นตัวละครธาตุ passion นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้น่าสนใจมากๆ จากที่ลองไปเล่นดูแล้วบอกเลยว่าเก่งเก่งจริงๆ แต่ข้อเสียที่ผมเจอเลยนะครับ ข้อแรกคือค่าวางตัวแพงมากนะครับ สามพันสองร้อย แล้วก็แต่ละขั้นในการอัพค่อนข้างที่จะแพงพอสมควรเลยนะครับ แต่มาดูกันว่าน้องจะเก่งขนาดไหนสำหรับวิธีการ Evo ก็ใช้ไอเทมที่มันแถมมาตอนลงประตูเสร็จนะครับ ใช้ชิ้นนั้นแค่ชิ้นเดียว แล้วก็เก็บ take down นิดหน่อยประมาณ ห้าพัน กับเงิน Evo ง่ายมาก มาดูกันที่ passive ดีกว่านะครับ ค่อนข้างยาวเลยทีเดียวเดี๋ยวผมจะแปลแล้วก็สรุปให้นะครับ passive ที่หนึ่งนะครับ Battle Fanatic การโจมตีทำให้ศัตรูติดแช่แข็ง เวลาโจมตีนะครับ ถ้าโจมตีโดนศัตรูหนึ่งตัวเนี่ย ก็จะบวก สามเปอร์เซ็นต์ damage แล้วก็บวกระยะ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แสดงว่าถ้าเราโจมตีโดนศัตรูหลายๆตัวนะครับ เช่น โจมตีโดน สาม ตัว สี่ ตัวอย่างเงี้ย มันก็จะคูณไปนะครับ เหมือน เหมือนถ้าเราโจมตี สอง ตัวนะครับ ก็จะบวก damage หก บวกระยะ สี่ เข้าใจไหมทุกคน ถ้าเราโจมตีโดน สาม ตัว ก็จะบวก damage เก้าเปอร์เซ็นต์ บวกระยะ หกเปอร์เซ็นต์ อ่า แต่การโจมตีครั้งต่อไปนะครับ มันจะทำการ reset buff ตลอดเลยนะครับ เหมือนมันจะสลับกันอะ buff แล้วก็รี buff แล้วก็รีแต่ stack มันจะตันอยู่ที่บวก damage สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกระยะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันจะมี limit ของมันอยู่ ไม่โกงเกินไป passive ที่สองครับ Blooming Love เมื่อวาง Esdeath นะครับ ใกล้ๆกับตัวละครอื่น เหมือนเช่นวางใกล้ตัว damage หลักเราก็ได้ Esdeath นะครับ ก็จะทำการ mark สถานะให้กับตัวพันธมิตรใกล้เคียง ยกเว้นตัวละครฟาร์มตังนะครับ เวลาพันธมิตรที่เราติดสถานะที่มัน mark ไว้เนี่ย โจมตีเป้าหมายเดียวกับ Esdeath นะครับ ก็จะทำการเพิ่ม damage ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โคตรโหด เขาบอกว่าอะไร Tower in Range ก็คือในระยะน่าจะบวกทุกตัวเลย หมายถึงว่าได้ buff นี้ทุกตัวในวงเลย อ่า เป็นไงน่าสนใจมาก มันทำให้เราเล่น combo ได้หลากหลายมากนะครับ ตัวนี้ ยิ่ง combo ตีบอสเนี่ยผมบอกเลยว่าสุดยอด passive ต่อไปจะปลดล็อกตอนอัปเกรดที่เจ็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาใช้ให้ดูที่หลังเนาะ มาดูกันที่ท่าโจมตีแรกกันก่อนดีกว่า โอเค ผมจะ test กับมอนโลหกเหมือนเดิมนะครับ ว่ามันตีกี่ฮิต แต่ไม่เหมาะกับเล่นต้นเกมหรอก เพราะมันค่าวางก็ สามพันสองร้อยแล้ว ว้าว นี่ฮะติด freeze เห็นไหม โล่หกเหลือหนึ่งนะครับ ก็คือตีห้าฮิตนั่นเอง เยอะมากนะ cooldown การตีค่อนข้างเร็วพอสมควร แต่ข้อเสียนั่นแหละ ตั้ง สามพันสองร้อย ต้นเกมมันเล่นยากอยู่ละ แต่ถ้าเราจะปั๊มตังช่วงแรกแล้วก็ปล่อยให้มันหลุดไปค่อยไปวาง เอส เด ด้านหลังอะไรแบบเนี้ย ก็จะอีกเรื่องหนึ่งก็จะน่าจะเล่นได้อยู่ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่น่าเล่นแบบนี้หรอก เพราะว่ามันเล่นยาก มอนมันจะหลุดเยอะ แล้วเราเสียเวลาในการกัน skill ต่อไปนะครับ skill ที่สอง Ice Spike จะโจมตีเป็น circle เล็กๆอย่างนี้นะครับ จะสังเกตว่ามันค่อนข้างอัพแพงอยู่ ปุ๊บ อืม เป็นการเสกแท่งน้ำแข็งขึ้นมา โจมตีฮิตเดียวนะครับที่สังเกตเนาะ ท่านี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มอนหลุดยับเลย skill ต่อไปนะครับ มาโฮกระดาเนาะ ใช้ค่าอัพ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เยน อ่า จะเป็น circle เหมือนเดิม แต่เหมือนจะได้เป็น อ๋อ มันจะเป็น skill กดมาครับ เดี๋ยว skill กดผมจะมารีวิวตอนท้ายแล้วกัน มาดูท่าโจมตีต่อไป Ice Slash จะทำการโจมตีทรงกลวยค่อนข้างกว้างอยู่นะครับ ประมาณหนึ่งส่วนห้า โอเค ได้อยู่แหละ มาดูกันว่าเป็นยังไง เป็นการพุ่งเข้าไปปาดประมาณสามฮิตนะครับ หนึ่ง สอง สาม มา สามฮิต ก็ถือว่าโอเคอยู่ เออ ผมลืมรีวิว cosmetic เลย สวยไหมทุกคน เท่เนาะ ดูดิถือดาบ ผมชอบแบบเนี้ย แค่มันเอาอาวุธมาแล้วก็เอฟเฟกต์รอบตัวเนี่ย สวยมากแล้วอ่ะ มันไม่ต้องไปเอาชุดเอาอะไรมาให้แบบตัวละครหลักเรา bug อ่ะ แค่นี้คือชอบเลยเท่ ทำอย่างนี้ให้มันได้ตลอดนะ Vanguard ขอร้องเลย skill ต่อไปนะครับ Ice Meteor อุกกาบาตน้ำแข็งเหรอ ไหนดูซิโอ้โจมตีกว้างมาก ห้าวิด้วยนะครับ ตีเร็ว โอเค มาดูกันว่าตีกี่ฮิต เวอร์โอ้สวยมาก skill สวยจริง อุ้ยชอบชอบชอบครับ ไหนดูเอฟเฟกต์ตอนตกพื้นดิ อ่า ก็โอเคอยู่เฉยๆอยู่ แต่อุกกาบาตอะสวย นี่ตีฮิตเดียวนะครับ โอเคสำหรับ passive ที่สามนะครับ passive สุดท้าย The Perfect Vessel จะปลดล็อกตอนอัปเกรดเจ็ดนะครับ เมื่อศัตรูถูก freeze หรือถูกแช่แข็งโดย skill กดนะครับ ก็จะทำการลดความเร็วการโจมตีตัวเองลง สองเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา สี่สิบ วินาทีหมายถึงว่ายิ่งโดนแช่แข็งด้วยท่านี้เยอะก็จะยิ่งตีเร็วนั่นเอง อ่า ก็คือท่านี้นั่นเองมาโฮการาดะนะครับ มาดูว่า skill กดทำอะไรได้บ้างอ่าเมื่อกดนะครับก็จะทำการแช่แข็งศัตรูทั้งหมดนะครับ สิบ วิภายในระยะ ศัตรูที่โดนแช่แข็งด้วยท่านี้นะครับ จะโดน damage จากธาตุ passion แล้วก็ธาตุน้ำแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ และตัวที่ติดสถานะ mark ของ passive ที่ หนึ่ง ของ Esdeath ครับจำได้ไหม passive หนึ่ง จะตีแรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เอ้ยไม่ใช่ passive หนึ่ง passive สอง ผมพูดผิดนะ skill Blooming Love เนี่ยนะครับ ซึ่งมันโกงมากทุกคนเนี่ยถ้าเราไปเล่นกับตัวนี้นะครับ เช่นตัวเนี้ย passive มันจะบอกว่าเวลาโจมตีศัตรูเป้าหมายเดียวอ่ะมันก็จะตีแรงขึ้นถูกไหมเนี่ยนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนโทจิ skill กดตีบอสแรงขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยครับเนี่ยผมบอกเลยว่าฝันร้ายบอสเลยอ่ะมันเป็นเซตปราบบอสที่ผมว่าน่าสนใจมากๆนะใครเอาไปปรับใช้เล่นดูได้นะครับลองดูมันเอาไป adapt ใช้กับหลายตัวได้เยอะมากครับมันทำให้ตัวละครที่เรามีอยู่เนี่ยเก่งเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะเหมือนเดี๋ยวผมเสกบอสอีกิทมาสักตัวก็ได้อ่าอันนี้บอสตัวนี้ปุ๊บอ่ะแล้วเดี๋ยวผมจะทำการแช่บอสอีกิทนะครับแล้วตีดูดิว่ามันจะแรงขนาดไหนนี่ครับเดี๋ยวรอเข้าระยะวงก่อนนะอ่ะกดเลยปุ๊บแช่แข็งครับนี่เอฟเฟกต์มันแต่ข้อเสียมันก็คือไม่มี immune stun นั่นแหละบับ combo กับตัวละครหลักเราโอ้โหบอกเลยว่าปราบบอสดีมากแต่ต้องเอาไปเล่นกับตัวที่มันมี immune stun นะผมว่ามันก็เก่งขึ้นเยอะแหละ skill กดเมื่อกี้ก็สวยมากนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ skill กดให้ดูอีกครั้งหนึ่งตัวละครนี้วางได้สามตัวนะครับแล้วก็ skill กดจะเป็น global cooldown กดได้แค่ตัวเดียวนะมันจะทับกันเดี๋ยวใช้ skill กดให้ดูอีกครั้งนะครับสวยมากปุ๊บ skill กดแช่โหทุกอย่างกลายเป็นภาพขาวดำตัวมันตัวเดียวตี ห้าหมื่นสี่พัน เลยนะครับเมื่อกี้ทั้งๆที่ damage base มันแค่ สองหมื่นแปดพัน เองสุดยอดมากตัวนี้ทุกคน cosmetic ก็สวยไปหากันนะครับทุกคนโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปรีวิวตัวละคร Esdeath นะครับเป็นไงกันบ้างทุกคนน่าสนใจไหมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำ channel ต่อๆไปนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ